หก เทคนิคใช้ไม้กันสั่นถ่ายวิดีโอสวยๆด้วยมือถือ เทคนิคที่ หนึ่ง นั่นก็คือการ dolly เข้าไปอย่างช้าๆ เราจะจับไม้กันสั่นของเราให้แน่น และเท้าของเราก็ต้องก้าวไปอย่างช้าๆ และที่สำคัญเราต้องย่อตัวลงเพื่อที่จะให้มัน smooth มากยิ่งขึ้น เทคนิคที่ สอง นั่นก็คือการถือกล้อง แล้วก็ย่อตัวขึ้นลง เทคนิคนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องให้อะไรมาบังหน้ากล้องของเรานะครับ แล้วเทคนิคที่สามนะครับนั่นก็คือการเคลื่อนกล้องจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ create นะครับ เทคนิคนี้เนี่ยเราก็ต้องย่อตัวของเราแล้วก็ค่อยๆก้าวเช่นกันนะครับ เทคนิคที่ สี่ นั่นก็คือการหมุนรอบวัตถุ ในเทคนิคนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ความพยายามของเรานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราถ่ายครั้งแรกก็อาจจะไม่ออกมาอย่างที่ใจเราต้องการนะครับ เทคนิคที่ ห้า นั่นก็คือการถ่าย hyperlapse อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งในเทคนิคนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้โหมด L ในการถ่ายนะครับ หรือที่เรียกกันว่า log mode นะ เราจะต้องถ่ายทีละภาพทีละภาพทีละภาพแล้วก็นำมาต่อกันนะครับ แต่วันนี้เราถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็เร่งความเร็วเอานะครับ เทคนิคที่ หก ซึ่งเป็นเทคนิคสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือการกลับหัวไม้กันสั่นของเรานะครับ เราจะถ่ายมุมต่ำแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ซึ่งในเทคนิคนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องจัดองค์ประกอบของเราให้ดีนะครับ